Are you ready? มาร้องไปพร้อมๆกันดีกว่า
ขอเสียงกรี๊ดให้กับพวกเราเลยครับผม
วอร์มนะเมื่อกี้แบบวอร์มไม่เฉย
เดี๋ยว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 นะ เออ นี่ทุกคนครับทุกคนครับ โอเคครับลาไปก่อนสวัสดีครับ
ไม่ใช่
เออเสียงปรบมือให้ต่างด้วยนะครับ
ยอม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 ก็เก็บไว้กรี๊ดตอนหลังๆบ้าง
เออเดี๋ยวเจ็บคอกัน
เดี๋ยวไม่ใช่มาตอนกลางมา ไม่ได้นะ
เออ
เออเก็บไว้กรี๊ดบ้างโอเคครับผมก็สวัสดีเป็นทางการอีกรอบนะครับผมสวัสดี
สวัสดี
สวัสดีครับ
ครับ พวกเรา
ครับผม
บี
superboy มีชื่อย่อว่า
อ่ะ
บี พี ที ครับผมนะ
ครั้งที่แล้วเป็น บี บี เจ เจ เคบี
อ๋อเออ
บี เจ
ใช่เดี๋ยวบอกเลยว่าโชว์นี้บอกเลยว่าพิเศษมากๆเพราะว่าเหมือน
เมื่อกี้เมื่อกี้แค่วอร์มแบบ
เมื่อกี้แค่วอร์ม
แต่ว่าไม่ได้เต้นนานแล้วก็รู้สึกว่าพอเต้นเสร็จแล้วก็แบบตื่นเต้น
เออ
เอ
ตื่นเต้น
อตื่นเต้นแล้วก็แบบว่าจริงๆคิดถึงทุกคนมากเลยนะครับเราไม่ค่อยได้มีโอกาสได้เจอกันเลยใช่ไหมครับทุกคน
ใช่ครับ
อย่างนั้นเลย
ต่างๆ ลองแนะนำตัวว่าเผื่อแบบใครยังไม่รู้จักเราบ้างไหม
เฮ้ย
เออ
ทุกคนจำได้ไหมถ้าใครเป็นแฟนคลับsuperboy มากันเนี่ยเขาจะรู้เว้ยว่าแฮชแท็กแต่ละคนมีท่าทางด้วย
อ่ะฮะ
เออ
อ่ะ
ขอเริ่มจากพี่พลก่อนเลย
นั่นไง
เออเร็วๆสักหน่อย
ครับผมแฮชแท็กนะครับ ภณคนคิวท์ครับ
เออ ของคุณละ
ขอบคุณครับ ไปไป
ผมไม่ผมไม่ค่อยจะชอบพูดแฮชแท็กตัวเองเท่าไหร่เพราะพูดแล้วว่ามันจะเขินๆ
ไป
เฮ้ย อยากฟังกันหรือเปล่าครับ
เออ
เขาอยากคุณต้องจัดเขาเออ
แฮชแท็กผมชื่อคุณแบงค์เท้าไฟครับ
เอ้ยท่าทางท่าทางนี่คืออ๋ออย่างนี้ ท่าทางคือเท้าไป
ก็ผู้ผู้บ่าวเท้าไฟผู้บ่าวเท้าไฟ
ใช่ครับผมของผม
ก็แบบ ได้ยินกี่ครั้งก็ยังไม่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 คุ้น
ไม่ชิน
อืมไม่ชิน
อ๋อแล้วใครเป็นคนตั้งให้ตอนนั้น
ก็เขาแบบช่วยๆกันตั้งมาตั้งแต่แรกแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ่านี่คือพี่แบงค์ผู้บ่าวเท้าเท้าไฟ
เอาไฟ
อ่าครับผม
อ่ะต้อง
ถึงของผมแล้วนะครับผม นะฮะ
เอาดิ เอาดิ
ห้าสี่สามสองสวัสดีครับผมตั๋งครับแฮชแท็กตั๋งต้าวเด้อครับ
ได้ ผม
เมื่อก่อนไง ตอนนั้นเรายังเท่าไหร่ยังสิบหกสิบเจ็ดอยู่เลยก็ต้องแบลไว้ก่อน
แล้วตอนเนี้ย
ตอนนี้อ่ะตอนนี้
ตอนนี้สิบแปด
มันก็ไม่ต่างกันแล้ว
สิบแปดนี่สิบแปดแล้วเหรอ
สิบแปดแล้ว
โอ้โห อายุอายุอายุเท่าผมเลย
เฮ้ย
เดี๋ยวใช่เหรอ
ใช่
เท่าผมเหมือนกันเท่าผมเหมือนกัน
เออเราเป็นเพื่อนกันเราสิบแปดเหมือนกันสาม
เพื่อนกันเพื่อนกัน
โอเคโอเคด้วย
คน
ด้วยความที่เขาอยู่คู่กันเนี้ยงั้นเราแบบว่าขอดูโชว์เขาสองคนได้เปล่า เอาเป็นว่าโอ้โห
เฮ้ย ตั๋งทำไมไม่อ่านไลน์กลุ่มอ่ะไม่ได้อยู่ในไลน์กลุ่มเหรอ เขานัดกันเนี่ย
พี่กุ้ง
ได้ข่าวได้ข่าวว่าทุกคนมามารอ
พี่กุ้ง พี่กุ้งรู้สึกเขารู้สึกว่าเขาไม่โดดเดี่ยวจังเลย <laughs> โอเคอยากดูโชว์คู่นี้ขอเสียงดังๆอีกรอบหนึ่งเลยเร็ว
โหตื่นเต้นนะ
งั้นก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาขอเชิญชมกับโชว์สองคนของพวกเขาแบงค์ภณได้เลยครับ
ขอบคุณมากมากครับน้องตั๋ง
แล้วผมก็
อุ้ย อุ้ยขึ้นมาเลย ผมคิดว่าทุกคนน่าจะร้องกันได้นะครับเพลงนี้
ตั้งแต่เธอเดินเข้าประตูบ้านนั้นมา โลกของฉันก็เปลี่ยนไปหลายสิ่ง กี่ความฝัน ก็กลายเป็นเรื่องจริง กี่นิยามก็เปลี่ยนไปมากๆเลย
ตั้งแต่ฉันเริ่มต้นที่คำทักทาย เพียงต้องการไม่ให้เธอผ่านไปเฉยๆคนอื่นไกล กับกลายคุ้นเคย และเรื่องราวของฉันก็เต็มไปด้วยเธอ
ตั้งแต่นั้น ตั้งแต่นั้น
คำว่ารักของฉันก็มีที่อยู่ จากที่เคยต้องการอะไรก็ไม่รู้เธอทำให้ชีวิตฉันมีจุดหมายและฉันไม่ต้องการใครอีกเลย ที่ไม่ใช่เธอ
โหไม่ดูด ผมเพลงนี้แบบเวอร์ชันนี้ไม่ได้ร้องนานมาก
ใช่ใช่
มันต้องอยู่ไกลกันหน่อยเดี๋ยวไม่ไม่มันจะ
ไม่ดูแล้ว
คือเรื่องราวตั้งแต่เธอเดินเข้ามา
ที่มันไม่ได้จบลงอยู่เพียงแค่นั้น
เมื่อ ความรักบันดาลทุกอย่าง และไม่ลืมบันดาลเรื่องฉันกับเธอ
พร้อมกัน
ตั้งแต่นั้นตั้งแต่นั้นคำว่ารักของฉันก็มีที่อยู่ จากที่เคยต้องการอะไรก็ไม่รู้เธอทำให้ชีวิตฉันมีจุดหมายและฉันไม่ต้องการใครอีกเลย ที่ไม่ใช่เธอ โอ้ยเขินนะเนี่ยเขินเขินกัน
เออ เออ
ไม่ชินเลย
มีคน
อ่าฮุกรอบนี้ใครร้องได้ช่วยช่วยกันร้องนะ
ฮุก ใช่ทุกฮุกสุดท้ายนะครับพร้อมกัน
ตั้งแต่นั้น ตั้งแต่นั้น คำว่ารักของฉันก็มีที่อยู่ จากที่เคยต้องการอะไรก็ไม่รู้เธอทำให้ชีวิตฉันมีจุดหมายและฉันไม่ต้องการใครอีกเลย
ว่าไง
จากที่เคยต้องการอะไรก็ไม่รู้เธอทำให้ชีวิตฉันมีจุดหมายและฉันไม่ต้องการใครอีกเลย ที่ไม่ใช่เธอ โอ้ยตื่นเต้นอ่ะเอาจริงๆนะร้องแบบไม่ค่อยออกอ่ะ
ตื่นเต้นเหมือนกัน โอ้ดีใจมากๆอ่ะ
ฮะ เอ้ยต้องก่อนอื่นต้องแบบ
เดี๋ยวเหงื่อหรือน้ำตานะ
ก่อนอื่นแบบต้องแบบว่าขอโทษทุกคนด้วยนะครับที่ให้ทุกคนรอนานพอดีเราติดภารกิจอยู่แล้วเสร็จแล้วเราก็รีบมาเลย
ครับผม รีบแจ้งมาเลยครับ
ใช่ครับตอนแรกกะจะแบบว่าแบบมา warm กันสักหน่อย อะไรนะฮะ
ฮะ
โอ้ยขอบคุณมากครับผม
เออครับผมขอบคุณมากครับ
ตอนแรกกะจะมา warm กันสักหน่อยให้ร่างกายมันตื่นอ๋อไม่ได้
เออ
warm เลยมาถึงขึ้นเลยมาถึงขึ้นเลยนะครับผม
ครับก็ขอบคุณทุกคนมากๆครับ
ใช่เพลงเพลงที่จบไปเมื่อกี้ก็จะเป็นอ่าเพลงตั้งแต่นั้น
ครับผม
ที่เป็นแบบเวอร์ชั่นที่หลายคนอาจจะแบบไม่ค่อยคุ้นหูเนอะถ้าใครแบบมาทีหลัง
ใช่ครับ
ใช่
แต่ว่าเรายังไม่หมดเพียงแค่นี้
ใช่ไม่หมดหรอก
เออเรายังมีอีกเพลงหนึ่ง
อันนี้คือแบบเราแค่แบบออกมา warm ไม่เฉย
อ่า
อืม
ต่อไปต่อไปเพลงอะไร
เพลงอ่ะ เป็นเพลงอ่าประกอบ The Moment I Need You เหมือนกันเป็นเป็นเพลงอีกเพลงหนึ่ง
ครับผม
ใช่ครับผม ก็เดี๋ยวผมคนจะร้องเลยตั๋งไม่ต้องออกมาร้องแล้วนะ
อ๋อเออโอเคต่างไม่ต้องลองนะ ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
ก็เดี๋ยวจะเป็นเจ้าของเพลงเขาจะมาร้องสดๆให้ฟังตรงนี้เลยนะครับผม
ครับผม
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นก็พบ
พร้อมหรือยังพร้อมหรือยังครับผมข้างหลัง
พร้อมยังครับ
ฮัลโหล
ฮัลโหล โอเค
โอเคครับพร้อมแล้วครับเราเดี๋ยวไปไปพบกับน้องตั๋งกันเลยนะครับผม
น้อง ครับผมพบกับน้องตั๋งได้เลยครับ ผมขอร้องเพลงแบบว่ากับทุกคนหน่อยได้ไหมฮะ
กี่ครั้งกัน ที่ฉันบอกรักเธอแค่ในใจ
สุดยอด
กี่ครั้งกัน ที่ต้องทนทำเป็นเฉยไม่สนใจ ทั้งที่จริงในใจฉันมันอ่อนไหวอยากดึงเธอมาแนบกาย แต่ก็รู้ระหว่างเรามันห่างไกล ช่วยกัน You are everything. You are everlasting of my life. หมดใจนี้มีเพียงเธออยู่เสมอไม่เปลี่ยนไปได้ยินไหม ว่าเธอเป็นดังลมหายใจ อย่างนี้ไป อย่าได้เปลี่ยนอย่าได้กลายเป็นคนอื่น แค่ทุกวันที่ใจฉันต้องทนฝืนอยากให้รู้ถ้าขาดใจ ไม่มีเธอคงเจ็บปวดเกินทนไหวช่วยกัน You are everything. You're my everything. You are everlasting of my life. หมดใจนี้มีเพียงเธออยู่เสมอไม่เปลี่ยนไปได้ยินไหม ว่าเธอเป็นดังลมหายใจ You are everything. You're my everything. You are everlasting of my life. หมดใจนี้มีเพียงเธออยากให้รู้ไม่เปลี่ยนไปได้ยินไหม ว่าเธอเป็นดังลมหายใจ I need you now. ช่วยกันหน่อยป่ะ I need you now. I need you now. I need you You are everything ดังๆ You are everlasting of my life หมดใจนี้มีเพียงเธออยากให้รู้ไม่เปลี่ยนไปได้ยินไหม ว่าเธอเป็นดังลมหายใจ You are everything พร้อมกัน Oh you are my everything You are everlasting of my life หมดใจดวงนี้มีเพียงเธอเสมอและแม้นานเท่าไรได้ยินไหม คนเดียวที่เป็นลมหายใจ พร้อมกันคือ ขอเสียงตบให้กับตัวเองหน่อยครับผม แบบแบบ เพลงนี้นะครับก็ ถือว่า เป็นซีรีส์ที่คิดถึงนะครับผมก็คือ All I Need นะครับตั้งแต่ All I Need ตั้งเอ่อ The Moment ลมหายใจฉันคือเธอกับซิงเนาะคิดถึงกันไหมครับทุกคน มากๆไหมครับ ครับผมแค่นั้นนะไม่มีอะไรอยากรู้เฉยโอเคครับ เราจะก่อนที่เราจะไปดูโชว์ต่อไปเนี่ย ผมขอเก็บเก้าอี้ก่อนนะครับ เอามาทำไมก็ไม่รู้เนาะสุดท้ายก็ไม่ได้ใช้เอาไว้นั่งแป๊บเดียว โอเคครับก่อนที่เราจะไปโชว์ต่อไป อะไรพี่พลกลับไปก่อนไปก่อนไปก่อน ไปก่อน พี่แบงค์อยู่ด้านหลังก็ไปก่อน เพลงต่อไปนี้เป็นเพลงบอกเลยว่าเราอ่ะมีเพลงเยอะแยะมากมายเลยแต่ว่าเราอาจจะมาถึงเพลงสุดท้ายแล้ว เพราะว่าเพลงที่เหลือที่ร้องได้ทั้งหมดเนี่ย พี่แบงค์ทอระจะมีอะไรแก้ตัวไหมครับ คือคือต้องพูดไว้ก่อนเลยว่าก่อนหน้านั้นคือ วันนี้ตอนวันนี้เราจะมีโชว์กันใช่ไหมก็บอกพี่ผมมีเพลงอะไรบ้างอ่ะเพลงข้างรักก็ไม่ได้เขาเอาไป เพลงนี้ก็ไม่ได้เขาเอาไป เพลงนี้ก็ไม่ได้เขาเอาไป สรุปก็คือได้อ่ะโอเค เพลงต่อไปนี้เพลงสุดท้ายแล้วนะครับผมเพลงนี้ก็อยากจะขอหยิบยืมพี่ของเราหน่อยนั่นคือพี่ เอส บี ไฟว์ ของเรานะครับมาโชว์สักหน่อยนะครับผม พร้อมกันหรือยังทุกคน พร้อมกันหรือยัง
ไม่เชิญไม่เชิญผมเลย
เออไม่ชวนผมเลยนะครับไม่ชวนผมเลยครับ
ไม่เชิญผมลงเลย ไม่เชิญผม
เอามาดิมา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  โอเคนึกว่าจะโชว์คนเดียวซะละโอ้โหโคตร
อ่าว่าจะโชว์คนเดียวนะครับผม
โคตรเลียวโคตรเลียว อ่ะขออีกรอบหนึ่งพร้อมกันหรือยัง นับตั้งแต่ต่อจากโน้น
นี้
ทุกท่านจะได้พับกบ
พบกับ
เพลงสุปลาขอเสียงดังหน่อยครับผม Let's go.
เธอจะรู้ไหมว่าใครเฝ้ามอง จากตรงนั้นตั้งแต่วันแรกที่เราพบกัน อืม
เธอจะมีใครในใจหรือยัง ก็ไม่รู้ รู้แต่เพียง I'm in love with you
เขาแล้ว
ถ้าตรงอกข้างซ้ายของเธอยังไม่มีใคร ช่วยลองเปิดให้ฉันเข้าไป
โดนเธอช็อตกลางหัวใจหากปล่อยไว้คงไม่ทันช่วยได้ไหมมารักกันในหัวใจเต้นแรงอีกครั้งโดนเธอช็อตกลางหัวใจหากปล่อยไว้คงไม่ทันโปรดเถอะนะมารักกันให้ฉันนั้นได้ดูแลเธอได้ไหม แม้ว่าเจอกันในฝันทุกวัน ก็ยังเอ้ย
ภาวนาภาวนา
ภาวนา โอ้ขอโทษครับตื่นเต้นไปหน่อย
ภาวนาขอโทษเลยเดี๋ยวเดี๋ยว
แม้ว่าเจอกันในฝันทุกวันก็ยังคิดถึงขอให้เธอเป็นแบบฉันเหมือนกันนิดนึงก็พอแล้ว
ถ้าตรงอกข้างซ้ายของเธอยังไม่มีใคร ช่วยลองเปิดให้ฉันเข้าไป
โดนเธอช็อตกลางหัวใจหากปล่อยไว้คงไม่ทันช่วยได้ไหมมารักกันในหัวใจเต้นแรงอีกครั้งโดนเธอช็อตกลางหัวใจหากปล่อยไว้คงไม่ทันโปรดเถอะนะมารักกันให้ฉันนั้นได้ดูแลเธอได้ไหม
น้องคนยังคู่กับต้นไม้ ฉันเพียงแค่อยากคู่กับเธอเริ่มจากต้นไปจนท้าย
พระเอกยังสู้กับตัวร้าย สิ่งที่อยู่
ข้างในอกเธอด้านซ้าย
อ้าวก็ฉันได้ลองสักทีเปิดใจของเธอออกมาให้ฉันได้
ไหม
จะ อ้าว
ได้ไหม โดนเธอช็อตกลางหัวใจหากปล่อยไว้คงไม่ทัน มารักกันในหัวใจเต้นแรงอีกครั้งโดนเธอช็อตกลางหัวใจหากปล่อยไว้คงไม่ทันโปรดเถอะนะมารักกันให้ฉันนั้นได้ดูแลเธอได้ไหม โดนเธอช็อตกลางหัวใจหากปล่อยไว้คงไม่ทันโปรดเถอะนะมารักกันให้ฉันนั้นได้ดูแลเธอได้ไหม
เฮ้ยเดี๋ยวเหนื่อยแล้วเหรอ
เฮ้ยคุณอะไรอ่ะ คุณเหนื่อยแล้วเหรอ
คุณเหนื่อยแล้วเหรอ
เด็กสุดไม่ใช่เหรอเราอะ
สิบแปดหรือแปดสิบอะไรนะ
มีคนได้ยิน
ถ้าคุณบอกว่าผมอายุแปดสิบลองมาอยู่กับผมแล้วจะรู้ว่าแปดสิบก็ดีเหมือนกัน
เอาเข้าไปเอาเข้าไป เอาก่อนอื่นผมอยากจะขอโทษทุกๆคนครับ
อะไรนะครับ
อยากจะขอโทษทุกๆคนครับ
อ่ะขอโทษ
ขอกราบขออภัยด้วยนะครับ
เออ ไม่เป็นไรเขาเขาบอกไม่เป็นไร ไปเลย โทษโทษโทษ ผมห้ามพี่ผมผมห้ามพี่ผม
โดนไล่ โดนไล่ซะงั้น
ตื่นเต้นแหละ
ตื่นเต้นตื่นเต้นมากๆครับ
ผมก็ตื่นเต้นเหมือนกัน
พอเจอทุกคนแล้วแบบตื่นเต้นแบบหายใจไม่ทั่วท้องเลย
เอาจริงเพราะว่าแบบเราไม่ได้เจอทุกคนอย่างเงี้ยนานมาก
เอาง่ายไม่ได้ขึ้นแบบไม่ได้
ใช่
on stage นาน
ใช่
เออ
อืม
ฮะ
นะ
พี่แบงค์เคลียร์
อะไรนะอะไรนะครับ
เขาบอกว่าต่างพลเขาไปเชื่อได้ไงไม่มีหรอกนะต่างพลหรอกพี่เนาะมันจะไปมีได้ไงมันต้องแบงค์พล
ก็ต่างคนก็ได้นะผมก็กับทุกคนนะครับผม
เฮ้ย โอ้โห
ทำไมเขา top form กันจัง
เออก็ ฮะ ก็ถือว่าเรียบร้อยนะครับก็ถือว่าโชว์จบไปแล้วก็ต้องขอบคุณ
อ๋อ เอ้ยจบแล้วเหรอจบแล้วเหรอ
เอ้าจบจบโอ้โหพี่เจ้าต่อเหรอ
จบแล้ว
เอาต่อไหม เอาต่อไหม ถ้าจะเอาต่อเจอกันเดือนหน้า
เออ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ฮะ
เฮ้ยผมไม่เกี่ยวนะพูดไว้อะไม่เกี่ยว
เออ อ่า
เออ
นะ
เออพี่แบงค์พี่อ่ะ
ฮะ
ขึ้นขึ้นมาหน่อย
ทำไม
ขึ้นมาหน่อยขึ้นมาหน่อย
ในนี้ในนี้ในนี้
ขอขออนุญาตนะขออนุญาตนะขึ้นมาหน่อย
ขึ้นมาครับขึ้นมาครับ
อ่ะ เขาก็
อะไรนะ
เขาบ่นตั้งแต่หลังเวทีละ
อืม
ตั๋ง
ไหนไหนใครตามมาจากใครมาจากงานอ่ามีนพี่โบนัสบ้างครับ
โอ้ยโห
โอ้
หลายคนอยู่นะ
เยอะเลย
ใช่เยอะเยอะ
เยอะมาก
นี่ผมเห็นพี่อ่ะบ่นอยากขึ้นตั้งนานละผมให้โอกาสตรงเนี้ย ฝากผลงานหน่อยอ่ะ
ฮะ
อะไรนะ
ฝากผลงาน
อยู่ๆก็ให้ฝากผลงาน
ไปไป คุณไปคุณไปต่างคนเป็นอะไรกับผมนี่
เอ้ย
ต่างคน
อ่ะสองคนนี้ใช่ไหม พี่พลยังไง
ฮะ เอาไงครับ
เขาเข้ากัน
เอาเอาไง
เราอะ
เอาไงครับ
เราเอา
เอาไงครับ
เอาไว้อะเอาไว้ละเอาไว้ละ
สู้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  พอพอ คณะตลก
ไวไวมาก เขาจะแข่งผมได้เหรอ
ไปไหนครับเนี่ย
โอเคอ่ะพี่แบงค์มาแล้วก็ฝากผลงานให้แทนพวกเราหน่อย
ฮะ
ฝากผลงานให้พวกเราหน่อย
ครับผมก็
เออ
อืม
อืม
ลืม
ก็อยากจะฝากผลงานนะครับพวกผมทุกคนนะครับ แล้วก็รวมพวกผมแล้วก็เพื่อนๆ superboy ทุกคนนะครับพี่ๆ เอส บี ไฟว์ นะครับในงานแต่ละคนนะครับ แล้วก็ของเราล่าสุดนี้ก็จะมี Gen Y ซีซั่นสองนะครับผม
อ่าซุ่มซุ่ม
ใช่แล้วก็จะมีอ่ารักวุ่นวายในรถแซบนะครับผม
อ่าก็ฝากติดตามด้วยนะครับ อันนี้เล่นบทเป็น
มายม
แม่แฟนคลับรู้ไม่ยอม
อ่า
อืม
เจผมไม่รู้จะขึ้นมาทำไมคุณเรียกผมมาทำไม
ก็ขึ้นมาฝากผลงาน
ฝากผลงานฝากผลงาน
เอาอยากให้ขึ้นมาไหมเนี่ยเขาก็อยากให้ขึ้นมา
เออ
เขิน ผมว่านะ ถ้าขึ้นมาอย่างเงี้ย ต้องมีคนช่วยไง พี่โบ
อ๋อ
เออ
ในในเรื่องเขาอะไรนะ
ฮะ
มะยมเต็งหนึ่งเหรอ
ไม่ยงอุ้ย
ไม่มีหรอก
เอ้ย
มีแต่มะยมกับแบงค์หนึ่ง
ทำไมเขารับฟอร์มอย่างวะ
ผมไม่เกี่ยวเขาพูดเอง
นั่นสิ
เขาเขาบอกว่าฝากทุกคนเคลียร์ด้วยนะครับ เคลียร์ให้หน่อยนะครับเขาเอ้ย
เออ ผมกลับละ
เดี๋ยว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 พี่เขาสองคนนี้ละอ่ะยังไง
จะดีแล้วจะดีแล้ว
ยังไง ยังไง
จะดีแล้ว
เรานี่แหละเราเนี่ยยังไงเนี่ย
พอพอก่อนพอ
ไม่มีคู่เราอยู่หลายคู่ไงก็ถือว่าพอหอมปากหอมคอพอสนุกสนานกันนะครับ
จุบละ
ก็ต้องขอบคุณทุกๆคนมากเลยนะครับ บอกเลยว่าเอาจริงเนี่ยโชว์นี้อาจจะไม่เยอะเท่าไหร่เอาจริงเพราะว่าเราเนี่ยติดภารกิจเยอะด้วยเนาะ
ครับผม ใช
เวลาซ้อมก็น้อย
่
แต่ที่เรามาครั้งเนี้ยก็คือแบบอยากเจอทุกๆคนจริง ก็ต้องขอบคุณทุกคนมากนะครับขอบคุณจากใจมากๆเลยนะครับ
ครับผม
ครับก็ต้อง
ผมเอาตบมือครับผมตบมือ
ก็ต้องขอโทษกับคนที่มารอตั้งแต่
ใช่
ตั้งแต่
ตั้งแต่เช้า
เย็นหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เนี่ยมีมีบางคนเขาเขากลับไปก่อนแล้วเพราะว่าแบบมันดึกอะไรอย่างเงี้ยเขามารอเรา
เออ ใช่ ก็ต้อง
กี่โมงนะ
ขอโทษด้วยนะครับผม
ห้าโมงเก้าโมง
เก้าโมง
เก้าโมงเลยเหรอครับ
ครับ
เราเปิดห้างใช่ไหม
เก้าโมงผมยังไม่ตื่นเลยครับผม
มีอะไรนะเมื่อวาน
เมื่อวาน
หาใคร
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอเค ก็ต้องขอบคุณทุกๆคนด้วยนะครับ ที่เข้ามาครั้งนี้นะครับ
ครับผม
ยังไงก็อย่างที่บอกครับฝากติดตามผลงาน Gen Y The Series ตอนนี้ก็รอซีซั่นสองกันเนาะ แล้วก็อีกซีรีส์เรื่องหนึ่งนะครับ ชื่อว่ารักวุ่นวายนายรถแซ่บ
ครับผม
นะครับ และที่สำคัญก็อย่าลืมติดตามเอ่อซีรีส์ TikTok นะครับผม ซีรีส์ TikTok ตอนนี้ก็ อะไรนะ
My Super Boss
อ๋อ superboy นะครับผมนี่ฮะก็มีนายเฉลิมเกียรติคำศักดิ์หรือชาเบล
เอ้ย
มาเล่นด้วยนะครับผม ชาเบลชาเบล
ดาราหน้าใหม่ครับดาราหน้าใหม่
ดาราใหญ่ครับที่จริงจะเอาขึ้นมาแต่เอาขึ้นไม่ได้นะครับผม
เพราะว่า
เวทีไม่ไหวจริงๆอ่ะอยากเล่นแม่
หมดยังพูดหมดยังพูดเสร็จยัง
เอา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 แล้วจะฝากอะไรอีกไหมจะฝากอะไร
โอเค
ฝากฝากฝากหนังด้วย
อีกไหม อ่า
เออ หนังฝากไป
ยังไงสิ
ฝากหนังด้วยนะครับเอ่อ Tell the World I Love You นะครับบอกโลกให้รู้ว่ากูรักมึงนะครับก็เดี๋ยวตอนแรกจะฉายวันที่หกเมษายน บอกให้โลกรู้บอกโลกให้รู้ อะไรสักอย่างหนึ่ง ทุกคนมาเบรกผมอ่ะผมเริ่มไม่มั่นใจเอาเป็นว่าตอนแรกมันจะเข้าฉายวันที่หกเมษายนแล้วตอนนี้แบบด้วยสถานการณ์โควิดต่างๆก็จะเลื่อนฉายออกไปก็ยังไงก็ฝากทุกคนติดตามด้วย
อ่า
ก็อาจจะเป็น ไม่กี่เดือนข้างหน้านี่แหละน่าจะได้ดูกันแล้วครับผมครับผม
เฮ้ยก็ใกล้แล้วใช่ไหม
ครับ
อ่ะคุณ
ครับผมโอเคสุดท้ายก็ฝากผลงานของ Star Hunter Entertainment ด้วยนะครับเออไม่ว่าจะเป็นผลงานเพลงผลงานซีรีส์ผลงานละครผลงานหนังนะครับก็ฝากติดตามต่อไปด้วยนะครับผม
ครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านครับสำหรับวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ ก็ได้แต่
ตกรอบไปแล้วตกรอบไปแล้ว
อ่าขอเสียงดังๆให้กับหนุ่มๆ
ครับ
superboy อีกทีด้วยครับ ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณ
ลงลง
ขอบคุณครับ
ครับ